Camera Cafe สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา service กล้องที่มีน้องฝากมาให้ดูแลกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องรุ่น Olympus Pen EES นะครับ รุ่นที่ 1 อาการที่มีก็คือว่าตัวกล้องเนี่ย ไม่ทำงานอะไรเลยนะครับ ขึ้นชัตเตอร์ก็แข็งแปลว่ามันมีการขึ้นไปแล้ว แล้วก็ กดชัตเตอร์ไม่ลงนะฮะ ไม่มีลั่น ธงแดงก็ไม่ขึ้นนะฮะ ลองทั้งโหมด auto ที่ว่าเราตั้ง ISO นะ แล้วก็ โหมด Flashmatic ที่ เราจะเลือก F เองนะ ดูแล้วเนี่ย F ก็ไม่เปลี่ยนเลยนะ คือ อีกสิ่งที่เจอก็คือว่า ชุดตัวเลนส์เนี่ยนะฮะ ทั้งเบ้าเลยเนี่ย มันคลอนมากเลยก็แก๊กก็แก๊กอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้อาการมันหนักแค่ไหนครับ ครับสำหรับตระกูล Pen EE เนี่ยนะฮะ อย่างแรกเลยคือเราต้องเช็คก่อนว่าวัดแสงเขาทำงานไหม เพราะว่าต่อให้ซ่อมให้ทุกอย่างกลับมาใช้ได้ แต่ว่าเข็มมิเตอร์ไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยกล้องเขาทำงาน speed เดียวนะ มันก็ถือว่าใช้งานไม่ได้ แต่นี้ตัวนี้เนี่ยพอเปิดฝาบนเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นตัวนี้นะครับ ไอ้นี่มันคือมอเตอร์ มันคือมิเตอร์ที่มันจะรับกระแสไฟฟ้าจากตัวข้างหน้าเนี่ยที่เขาเรียกว่าเซเลเนียมเนี่ยเซเลเนียมเนี่ยพอเจอแสงสว่างอ่ะเขาจะแปลค่าเป็นพลังงานไฟฟ้า ไปขับให้ไอตัวเข็มที่อยู่ในมิเตอร์เนี่ยกระดิก นี่หลักการเขาเป็นอย่างนี้ครับ คือถ้ามีแสงปุ๊บเข็มก็จะตีมาทางนี้นะ พอแสงน้อยเข็มก็ตกไปทางนี้ ฉะนั้นพอแสงน้อยระดับที่เข็มมันไม่เข้าจุดที่มันจะโดนหนีบได้แล้วเนี่ย คือเวลากดชัตเตอร์เนี่ยนะไอ้พวกนี้มันจะขึ้นมาหนีบ แล้วก็สับให้เกิดการลั่นชัตเตอร์ที่ความเร็วชัตเตอร์ต่างๆ กับรูรับแสงต่างๆให้ แต่ถ้าแสงน้อยจนเข็มมันไม่เข้ามาเนี่ย มันจะมีธงแดงขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เห็นไหม นี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีแนวโน้มว่าซ่อมแล้วจะกลับมาสมบูรณ์ครับ เพราะว่าระบบ auto เขาถือว่าใช้งานได้นะ ผมก็ลอง test คร่าวๆด้วยการใส่ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ลงไปก่อนนะครับ เพื่อให้ความเหนียวหนืดมันคลายตัวนิดนึง เนี่ยปรากฏว่าเนี่ย พอลั่นชัตเตอร์แล้วตอนนี้ชัตเตอร์ทำงานนะ เนี่ยแต่มันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ คือความสกปรกมันยังอยู่นะ การใส่แอลกอฮอล์ลงไปเนี่ยมันได้แค่เช็คคร่าวๆว่าโอเคมันใช่ต้นตอของปัญหาไหมเรื่องความสกปรก สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าต้องรื้อเข้าไปจนถอดทุกชิ้นออกมาเนี่ยครับ มาล้างให้มันสะอาดเอี่ยมเลย แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ ถึงจะเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ผมก็รื้อจนมาถึงชุดชัตเตอร์ทั้งชุดแล้วนะครับ ด้านหลังนี้ก็คือ shutter blade ด้านหน้านี้คือ aperture blade aperture blade จะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เจอเรื่องแปลกอาการแรกที่ผมบอกครับว่ากล้องเขามีอาการแบบขยับแล้วมันกุ๊กกักกุ๊กกักอ่ะ ชุดเนี้ยจะเป็นตัวที่ล็อกใบชัตเตอร์เอาไว้ แล้วก็ตัวนี้จะถูกยึดกับ ด้านในของห้องฟิล์มนะครับ เป็นน็อต4ตัว ตอนนี้เนี่ย ตรงที่มีไอ้สีขาวๆป้ายไว้เนี่ย คือมันควรจะมีน็อตอย่างเงี้ยครบทุกจุดฮะ1 2 3แต่ว่า2กับ3มันไม่มีน็อต <laughs> ผมก็เลยงงว่า คือแกะมาปุ๊บก็เจออย่างนี้เลยว่า ทำไมมันน็อตหายไป ลองไล่หาดูในตัวกล้องก็ไม่มีหล่นหายด้วยคือมันหายถึง2ตัวเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกมากเลย แล้วเท่าที่ผมแกะมาสักครู่นี้ครับก็ น่าจะกล้องตัวนี้น่าจะไม่เคยถูกถอดมาก่อนนะเพราะว่าทุกอย่างมันก็แน่นหนาดีไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยคือถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ชัตเตอร์ทำงาน ไม่เสถียรนะ แล้วก็กล้องก็จะกึกกักกึกกักกึกกักอย่างเงี้ย แปลกมากเลย คงต้องลองถอดตัวนี้แล้วก็ เอามาเทียบดู <laughs> ว่ามันจะมีตัวไหนขนาดเกลียวกับความยาวใกล้เคียงกันบ้างนะครับ งงมาก สามารถทำความสะอาดตัวใบ blade aperture รูรับแสงนะครับเรียบร้อยแล้ว นะประกอบเข้าไปคร่าวๆก่อนคือตอนนี้ก็ลื่นปื๊ดป๊าดเลยเห็นไหม รูรับแสงแคบ แคบกว้างนะ มันก็ทำงานได้ราบรื่นมากๆแล้ว เฮ้ ปริศนาไขกระจ่างแล้วครับไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นทำขาดนะครับ <laughs> ตอนเปิดฝาบนเนี่ย คือผมต้องแตะ คือสะกิดเข็มเขานิดนึงอะเข็มเขาถึงจะทำงานแต่ว่า พยายามหลายทีแล้วเข็มมันก็เดินไม่ค่อยเรียบมันเหมือนมันมีอะไรแปลกๆก็เลยลองส่องไฟทำความสะอาดนะครับแล้วก็เจอจนได้ครับ ไอ้น็อตที่ว่ามันอยู่ในชุดที่จับกับชุดชัตเตอร์ที่ว่ามันหายไป2ตัวเนี่ยแหละฮะ คือเชื่อไหมว่ามันมาอยู่ในเนี้ย แล้วที่ตลกก็คือมันอยู่2ตัวเลย ตัวแรกเนี่ยผมเห็นว่ามันอยู่คาแถวๆนี้นะเห็นง่ายหน่อย แล้วก็ไหนๆผมจะลองแกะแล้วก็เลยว่า แกะ ถอดฝาตัวเนี้ย เพื่อทำความสะอาดให้มันเลี่ยมเลยนะแล้วก็เจออีกตัวเนี่ย <laughs> คือไม่คิดว่ามันจะอยู่ด้วยกัน2ตัวนะนึกว่าอีกตัวมันคงแบบลอยๆอยู่ในกลไกสักอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะไล่หาดูปรากฏว่าเจอ2ตัว อยู่ในชุดมิเตอร์วัดแสงโอ้โหเพิ่งเคยเจอเคสแบบนี้เหมือนกันสรุปว่าผมไม่ต้องหาน็อตเทียบแล้วนะมีน็อต3ตัวครบเลย แล้วก็มิเตอร์ตอนนี้ก็นะทำงาน smooth โอ้โหราบรื่นนะเข็มตีขึ้นสุดลงสุดได้ว่องไวมากเลย สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เจ้าน็อตเจ้าปัญหาตัวนี้เขาเข้าไปอยู่กับตัวมิเตอร์นะครับก็เพราะว่ามันมีโลหะและแม่เหล็กดูดได้ แต่ก็งงว่ามิเตอร์มันอยู่ตั้งสูงเนาะ ทำไมมันหลุดโหกว่ามันจะคลายจนหลุดนี่มันก็เป็นอะไรที่ยากมากเลยนะแล้วมันยังจะกลิ้งขึ้นไปติดอยู่ในแม่เหล็กของมิเตอร์ในทั้ง2ตัวได้นะโอ้ก็เป็นอะไรที่ <laughs> ไม่เคยเจอครับแปลกดีมากเลย ตอนนี้ผมก็ประกอบใบชัตเตอร์ที่ทำความสะอาดจนมันทำงาน smooth มากๆแล้วนะครับ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมเลย เจอน็อตครบ 3 ตัวแล้ว แล้วก็ประกอบตัวมิเตอร์เข้าไปด้วยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเช็คการทำงานแทบจะทุกอย่างของเขาได้แล้วหนึ่งเลยก็คือว่า ถ้าเข็มเนี่ย ถ้าอยู่ในที่มืดนะ แล้วเข็มเขาไม่วิ่งเข้ามาในโซนที่ตัวนี้เขาจะหนีบโดนเลยเนี่ย ธงแดงจะตีขึ้นทันทีนะฮะ โอเค อย่างที่2คือถ้า ซีนมันมีความสว่างประมาณนึงนะ แล้วเข็มมันวิ่งเข้ามาในโซนที่ตัวใบมีดชุดแรกที่สับได้ขึ้นมาเนี่ย แล้วใบมีดชุดที่2เนี่ยเขาจะขึ้นมาหาฮะ ยิ่งอยู่ทางขวาเท่าไหร่เนี่ย รูรับแสงจะยิ่งกว้างนะฮะ เปิดกว้าง แล้วก็โซนทางขวาเนี่ยกล้องจะใช้ชัตเตอร์ช้า speed ชัตเตอร์ประมาณ1/40หรือ60เนี่ยแหละฮะ ต่อมาถ้ายังอยู่ในโซน ใบแรกนี่นะชุดแรก เนี่ยแต่ว่าเข็มเริ่มขยับมาตรงกลางเนี่ยรูรับแสงจะเริ่มแคบลงนะฮะ ต่อมา ถ้าเขามาอยู่ นี่นะฮะ ใบมีดมันมี step ใช่ไหมถ้าเขามาโดน step ที่2เนี่ย สับขึ้นมาเนี่ย รูรับแสงเขาจะกลับมากว้างนะแต่ว่ากล้องจะใช้ speed สูงขึ้นมา1/200หรือไงเนี่ยนะฮะสำหรับตัวนี้จะเป็น speed สูงละ แล้วก็ยิ่งเข็มไปทางซ้ายมากขึ้นนะฮะ รูรับแสงจะยิ่งแคบลง นะ shutter speed จะถูกเลือกด้วยตัวหนีบตัวนี้ว่าจะเป็น step ทางขวาเนี่ยซี่บนหรือว่า step ทางซ้ายซี่ล่างอันนี้ส่วนรูรับแสงเนี่ยก็เหมือนกันว่ามันจะมี2 step นะฮะยิ่งอยู่ทางขวาจะยิ่งกว้าง นี่แล้วมาดูวิธีการลั่นกัน ทีนี้สมมุติว่า เนี่ยระบบการขึ้นชัตเตอร์ก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ เราโหลดชัตเตอร์แล้ว ก็ผมจะล็อกให้เขาอยู่ค่าแสง speed ชัตเตอร์สูงขึ้นมานะ ล็อกไว้แล้วก็ลองลั่นดู นะใบเบรกเขาจะทำงานโชกเร็วมากเลย ลองทีหนึ่งว่า ถ้าเป็นโซนชัตเตอร์ช้า ฟืบ บังคับเขาก็ได้สับเอาไว้นะ หนีบเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ดูนะชัตเตอร์เขาจะช้าเลยทีนี้ เห็นไหมนะกล้องสมบูรณ์เลยครับตอนนี้สุดยอด แสงน้อยๆเลยนะเขาจะมีธงแดงขึ้นมาแล้วล็อกไม่ให้เราถ่ายนะฮะ speed สูง F กว้าง นะฮะ speed ต่ำ F กว้าง